เอสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องTungSTP Production นะครับยาฮูซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยาฮูซึ่งชื่อ map
Fire fighter นักผจญเพลิง
มีวินัยข้อ 5 สุภาพ ข้อ 6 สะอาด ข้อ 7 สามัคคี ข้อ 8 เมตตา ข้อ 9 กตัญญูกตะเวทีมวย
เกี่ยวอะไร อันนี้เป็นกฎของหน่วยงานเราใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ที่นายท่องเมื่อกี้เนี่ย
นี่เราจะมีนักดับเพลิงซึ่งวันนี้เราก็จะมาเป็นนักดับเพลิงกัน
เออไป
นะฮะ ขี่รถเลย
วันนี้ จะมีเหตุไฟไหม้หรือเปล่าวะเนี่ย
ไปขี่รถจะมี
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
งั้นฉันยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยเนี่ย
อันดาดบาซาบาบีมันมีให้อยู่แล้วอาดาดาวีเซ
ไปเลย
อาดาดฟาเกะมันยังตึงนั้นไหม
ปิ้ว
อาดาดบาซาบาบีอาเซปูปลาอาดาดาวีเซ
เฮ้ยทำไมมันมืดจังอะ
อามาดฟาเกะ อัน
เอ้ยมีเหตุไฟไหม้
อันดาดบาซากดอีเลย
ลง ไปอุปกรณ์
อันดาดบาซาบาบีอาเซไอรอน อันนั้นบาซาบาบีอาเซปูปลา อาวาดามีเช แล้วว่าเดฟาเก ถังดับเพลิงอยู่ แล้วต้องไม่ให้หางถังดับเพลิงหมดเด็ดขาดนะอันดาดบาซาบาบีอาเซปูปลา อันดาดามีเซ เอา what the fuck โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ เฮ
จอด้ค้างไว้เลยไอ้หวี
ย โอ้ยหมีไหม้กลายเป็นหมีกรอบไปแล้วแหละ
เดี๋ยวฉันช่วย
เฮ้ยช่วยด้วยเออโอ้ยก็ยังชั่วหน่อย ตาย เกือบเป็นหมีเผาหมีย่างไปแล้ว
เมื่อกี้ฉันก็เกือบเป็นกล้วยปิ้งมานะ
ฉัน ทำยังไงวะ
มาเพื่อนเราจะทำสิ่งกันเดี๋ยว
เฮ้ยเรามาช่วยกันดับไฟก่อน
เชื่อ ถังดับเพลิงฉันมันใกล้หมดแล้วอ่ะ
มันขี่ไม่ออกวะ
มันหมดหรือเปล่าเออ
มันไปเติมแล้ว
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยโอ้ยเนาะ <coughs> จะมี แกอยู่ไหน เอาด่านไหนอ่ะเอาโรงแรมดีกว่า
อืม
โรงแรม ดีมาก เฮ้ยโรงแรมไฟไหม้เฮ้ย เพื่อนจะมีเราจะไปกัน
ไปนะขับรถเลย
อาดาดบาซาบาบีอาเซปูปลา
ไปเร็วเพื่อน
อันนานามีเซ อา what the fuck เก จะมีเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นกันไหนวะเนี่ย
รถไปก่อนแล้ว
เอาไม่มีใครรอ
เอ้ยสปอนไหมสปอนสปอนสปอนไหมเอาคันซ้ายนั่นแหละคันซ้าย
ไปไปหมีหมีเอ้ยกุ้ยไปจะเรียกชื่อตัวเองทำไมวะเนี่ยไปสิใครขับ
ฉันเอง มาเพื่อน
ไปเร็วๆป่านนี้ไฟไหม้หมดตึกแล้วมั้งเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกว่าตึกเขาเรียกโรงแรม
เออนั่นแหละ
มาขึ้นมาเพื่อน ขึ้นมา
วิวเอาขับให้ตรงเลยที
วิ ววิววิว
อะไรวะ
อันดันบาซาบาวีอาเซปูปลาอยากกินตำไทยไม่อยากกินปูปลาร้าวู้ฮู้
เอา
อันดันบาซามันโรงแรม
เอาลง
ที่เดิมนะไปลอง อันดันบาซาบาวีอาเซปูปลาอันเดนอามีเซ what the fuck อาร้อนร้อน หมี ช่วยด้วย โอเคขอบคุณฮึบชึบชึบชึบ ชึบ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 ดับไฟดับไฟฮึบ ดับไฟก็มืดอะดิ อาร้อนจะมีช่วยกล้วยด้วย
อ้ายร้อน
ช่วยกล้วยด้วย
ฉันก็ร้อนเหมือนกัน
ช่วยกล้วยด้วย ช่วยกล้วยด้วย โอเค จะดับไฟได้15 วินาที ฉันไปเติมถังดับเพลิงมัน เติมมันกดเติมมันอย่างเนี้ย
กดไหนบอกด้วย
ยี่ฉันไม่รู้อ่ะ
อ้าว นี่ไงนี่ไง ฉันเห็นแล้ว
ซีกดอะไร อันดาเดบาซาบาบี
เออนายก็กดตรง รูปถังดับเพลิงของตัวนายแหละ เนี่ยไปใกล้ๆเลย แล้วทีนี้ฉันจะเดินยังไงวะเนี่ยเออทำไมมันไม่ค่อยเดินวะ
อันดาเดบาซาบาบีอาเซปูปลาร้าฉันได้เครื่องร้องแต่เพลงนี้
มันจะมาพ่นตลอดเลย
ร้อน มีดับไฟดับไฟดับไฟ ปุ๊บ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  จะมีช่วย
โอ้ยร้อนอีกแล้ว
ช่วยด้วยด้วย กล้วยกล้วย
โอ้ยเมื่อไหร่มันจะดับหมดวะเนี่ย เราว้ายร้อนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ตูด
หมี
ไฟไหม้ตูดมีหาทางออกก่อนโอ้ย ร้อน
อ้าย
ออกมาพักแป๊บนึง
ถ้าเป็นชีวิตจริงที่ตายเลยนะเนาะ
นายอยู่ไหนอะกล้วย
ฉันเติมถังดับเพลิงก่อน
เราต้องขึ้นไปบนชั้นบนด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเต็มแล้ว ถังของฉัน
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โคตรมืดเลยตอนเนี้ย
เออไฟไม่มี
ลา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 ไฟไม่กล้วย มันไม่ดับอ่ะท่านผู้ชม
นายต้องฉีดให้มันตรงๆ <laughs> โอ้ยเราต้องขึ้นไปบนหลายชั้นด้วยนะเนี่ย
เออเกมเพิ่งเห็นนะ
เพื่อนๆไปไหนหมดวะ
ไปเราจะขึ้นไปอันดาเดบาซาบาบีอาเซปูปลาอันดาเดบีเซอันดาบัตฟาเกโฮบาบาพุทธตาบาปูปลาอันดาเดมีเซอวัตฟาเก
ไม่เร็วๆมาช่วยกันเพื่อน
อันดาเดบาซาบาบีอาเซปูปลาอันดาเดมีเชอวัตฟาเก
เอาไปไหนกันหมดวะเนี่ย เฮ้ยจะเอารถมาจอดปิดทางทำไมวะเนี่ยใครวะเนี่ย เออ กล้วยฉันมาแล้ว
ฉันไปเติมถังดับเพลิงก่อน
ข้างในของพัดกันฉีดพัดกันฉีด
ไปเชีย เติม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 สูบ เต็มถังเร็วๆเต็มถังเร็วๆ <coughs> นี่ถังดับเพลิงเขาใช้น้ำประปาหรือว่าน้ำกิน ล่านเนี่ยฮะ
ไม่ใช่มันเป็นสารเคมีเว้ย
เอาเหรอมันเป็นสารเคมีที่ทำให้นั่นใช่ปะ
ใช่ นายไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
ไม่รู้อะฉันนึกว่าน้ำ
นายอยู่หน่วยดับเพลิงได้ไงวะเนี่ย
ฉันนึกว่าน้ำ
มันไม่ใช่น้ำมันเป็นสารดับเพลิง
อ๋อฉันนึกว่าน้ำเปล่าเอามาดับไฟ <laughs> โอ้ยมีคนเอารถทับกล้วยไอ้เดี๋ยวดูมุมกล้องของฉัน
เอ๊ นายนี่ไปอบรมมาหรือเปล่าเนี่ยว้ายร้อน ฉันไม่น่ามัวแต่คุยกับนายเลยว้ายมันมีชั้นบนอีกอะเนี่ย เว้ยนายเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถทำไม
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
เอาดีๆนะกล้วยจบงานนี้เราจะได้เลื่อนขั้น
ตัด ไปเพื่อนฉันออกไม่ได้
ฉันว่าเราต้องใช้ถังดับเพลิงใหญ่กว่านี้
เพื่อนฉันออกไม่ได้ เอ้ยโอ้ยติดอยู่ในนี้เลย โอ้ยโอ้ย
นายก็
เอ้ยโอเค
สปาวใหม่ดิเออ
โอเค อะไร เอ้ย
โอ้
เอ้ยมันจะมาชนฉันอีก
โรงแรมนี้มันยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน เราจะดับยังไงหมดวะเนี่ย ฉันขอออกไปยืนดูข้างนอกหน่อย
อันดับเบอร์
จะได้เห็นมุมกว้างๆ โอ้โห
<coughs> ทำไมไฟมันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
มีกี่ชั้นวะเนี่ย เออ ไม่รู้เหมือนกัน ข้างบนต้องขึ้นไปด้วยนะเนี่ย
เออแกก็ย้ำมันนักหนาจะมี
ก็เราดับข้างล่างเรายังไม่ดับไม่หมดเลย
ฮอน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  จืดจืดจืดอ๋อเขาขึ้นไปด้านบนกันหมดนี่หว่า
ก็ใช่ไง เรามัวแต่ดับข้างล่างยังไม่หมดเลยเนี่ย
ร้อนฮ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 อน นั่นโอ้ยฉันจะดับไฟตรงนี้ พออยู่พออยู่พออยู่ โอเค เราจะขึ้นไปด้านบนฉันขอไปเติมถังดับเพลิงกัน
ไป เฮ้ยเราต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ตลอดเลยวะ
โอ้ยอ้วอา ฉันจะเติมถังดับเพลิงเร็วๆบ้างวัว
เร็วๆช่วยกันดับหน่อยเพื่อน
เป็น อ้อยฮอนกล้วยฮอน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  มี โคตรร้อน
เฮ้ย มันเช้าแล้วนะเนี่ย กล้วย ยังไม่ดับอีกเหรอไฟ
โคตร
ตายแล้วแย่แล้วเรา งานนี้เราต้องโดนไล่ออกแน่เลยวะ
มันก็เยอะด้วยแหละ มันต้องมีบางคนดับชั้นนั้น บางคนมาดับชั้นนี้อ่ะ มันต้องอยู่กันแบบ2
เออ
หรือ 3 คนก็ได้ดับชั้นนั้น ดับชั้นนี้แบ่งกันเลย เจ้าหมีแกดับชั้นล่าง
ใช่
ฉันไปดับชั้นบน
เออไป
เอ้ยเชื่อ ชึบจุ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 บ มันเหมือนแบบไฟมันสปัมมาใหม่เรื่อยๆอ่ะ
เออ ใช่ ไม่หมดไปสักที
ชึบชึบ ชึบ ไอ
มาช่วยกันเพื่อน โอ้ย
หมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเอ้ย โอเค
เออ
หมดเวลาเราโดนไล่ออก
เราเสียใจจังเลย เราดับไฟได้ห่วยแตกมาก
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับน้องอาบังด้วยนะครับทำไมต้องดัดเสียงด้วยวะสำหรับคลิปนี้น้องลาไปก่อนบ๊ายบายมาเจ้าหมีมาทำภารกิจกับชายโรงเรียน
เอ้ย เราต้องไปซ้อมดับเพลิงกันใหม่นะเนี่ยกล้วย
มา
รู้ไหมนาย นายกับฉันเนี่ย
รู้ อย่าหาว่าฉันโง่
ดับเพลิงไม่ได้เรื่องเลยเรา